สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันนั่งอยู่ในวัดศรีประดู่นะคะวัดศรีประดู่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครอุบลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะวันนี้โอกาสดีนะคะดิฉันได้มีโอกาสมาเจอญาติโยมที่มาทำกิจกรรมพิเศษในวัดศรีประดู่นะคะส่วนจะพิเศษยังไงนั้นอพอดีดิฉันมีโอกาสได้เจอคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะซึ่งมาจากเหล่ากาชาดใช่ไหมคะเดี๋ยวดิฉันดิฉันจะให้คุณแม่แนะนำตัวเองนะคะแล้วก็บอกรายละเอียดว่ามาทำกิจกรรมพิเศษอะไรทำแล้วชีวิตเป็นยังไงนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะคุณคุณคุณแม่ชื่ออะไรช่วยแนะนำตัวเองนะคะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ทำงานอะไรนะคะ
ค่ะเรียนชื่อนางจำนงสมศรีดานะคะ อายุก็หกสิบสามปี เป็นข้าราชการบำนาญนะคะเดิมเป็นครูนะคะเกษียณอายุ แล้วก็มาเป็นจิตอาสามาเป็นกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลนะคะ ค่ะ
วันนี้คุณแม่มาทำกิจกรรมอะไรคะเห็นญาติโยมเยอะแยะมากมายเลยในวัดศรีประดู่นี้นะคะให้คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะว่ามาทำกิจกรรมพิเศษอะไรกันนะคะ
อ๋อวันนี้เรามาทำบุญนะคะสาเหตุที่เรามาทำบุญเนี่ยเพราะว่าเรา เอ่อมาทำบุญศาสตร์ศาสตร์คืนดวงนะคะ
ศาสตร์คืนดวงใช่ไหมคะศาสตร์คืนดวงเดี๋ยวให้ให้คุณแม่คุณแม่เล่ารายละเอียดนิดนึงค่ะ
อ๋อมาทำบุญศาสตร์คืนดวงในการทำบุญนี้เราก็จะทำบุญด้วยวิธีการใส่บาตรแล้วก็ทำสังฆทานนะคะการใส่บาตรนั้นดวงเรา อ่าจะใส่กี่ครั้งก็จะกำหนดเป็นการกำหนดขึ้นมาในในศาสตร์ที่เราดูจาก จาก
แสดงว่าในดวงของแต่ละคนนี้ก็คือว่าจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่เหมือนกันนะคะในการทำบุญก็จะมีการทำบุญใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็ทำสังฆทานในการใส่บาตรนั้นก็จะมีคำกล่าวซึ่งซึ่งทุกทุกครั้งเราก็ทำบุญปกติของเราอยู่แล้วมีการทำบุญสังฆทานทำอยู่ปกติแต่ในในช่วงนี้คือเรามาทำในเรื่องของศาสตร์ศาสตร์ในการคืนดวงกรรมเก่าเราก็เลยต้องมีทำพิธีบ้างต้องใช้พระสี่รูปในการสวดนะคะ ในการสวดคือเราทำบุญในทำบุญในจุดนี้มันมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือหนึ่งเราได้พบกับญาติญาติ ญาติญาติของเราที่มาซึ่งซึ่งเราไม่เคยรู้จักกันเลยมาทำบุญร่วมกันและรู้จักคนเยอะแยะแล้วในการทำบุญนั้นเราจะไม่ได้ สิ้นเปลือง นะคะไม่ใช่ว่าไปทำบุญใช้ของทำบุญเยอะๆในการทำบุญเราจะทำบุญสังฆทานเป็นอาหารสดนะคะอย่างเช่นข้าวข้าวหนึ่งถุงน้ำหนึ่งขวด กับข้าวหนึ่งถุงแล้วก็ของหวานหนึ่งถุงแล้วก็อาจจะมีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มีปัจจัยตามศรัทธา นะคะแล้วก็จะมีพระท่านพานำสวดโดยเรานิมนต์พระท่านมาสวดสี่รูปนะคะก็
ค่ะคุณแม่มาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วคะที่มาที่วัดศรีประดู่นี่ละค่ะ ประมาณกี่ครั้งคะจำได้ไหมคะ
ก็ประมาณสิบกว่าครั้งค่ะค่ะ
ชีชีวิตดีขึ้นไหมคะเป็นยังไงบ้างความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนช่วยแชร์ประสบการณ์นะคะตอนนี้เราออกรายการอยู่นะคะคุณแม่คะนะคะค่ะออกรายการอยู่ค่ะก็ช่วยเล่าให้ <laughs> นะคะหลอกให้ตื่นเต้นใช่ไหมคะคุณแม่ช่วยเล่านิดนึงว่าประสบการณ์ที่ได้เจอกับตัวเองว่าเมื่อเรามาทำศาสตร์คืนดวงใช่ไหมคะแล้วชีวิตของคุณแม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเอาจุดเด่นๆค่ะสักนิดนึงนะคะ
นะคะการในการที่เรามาทำเนี่ยเริ่มต้นเรามาทำตอนแรกเนี่ยดิฉันก็ คือหลังจากชีวิตราชการเกษียณอายุมาแล้วนี่รู้สึกว่าหนึ่งเงินเดือนเรามันก็น้อยลงนะคะ การใช้จ่ายยังอยู่ในในสภาพปกติ รู้สึกว่าเราเอ๊ะทำไมเราย่ำแย่ก็พอดีมาเจอกับอาจารย์ ก็ขอให้ท่านไล่ดวงให้ดูพอไล่ดวงแล้วท่านก็แนะนำให้ทำ เราก็กลัวเหมือนกันนะคะในการทำบุญเพราะว่าเราเคยทำมาแบบ ไม่ค่อยถูกวิธี ทีนี้พอพอเราเริ่มทำครั้งแรก สามครั้งแรกรู้สึกว่าชีวิตเรามันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นสภาพจิตใจเราดีขึ้นนะร่างสุขภาพร่างกายซึ่งเราปวดหัวเข่ามันก็โอเคทีนี้พอทำต่อไปมันจะมีเป็นทำดวงที่หนึ่งดวงที่สองดวงที่สามอะไรประมาณนั้น อันนี้ ไม่เชื่อเราก็ไม่ลบหลู่นะคะเพราะว่ามันแล้วแต่คนในความคิดของแต่ละคนในการทำบุญนี้ก็ดีขึ้นเยอะค่ะดีขึ้นแบบ ถ้าในส่วนตัวดิฉันบอกเลยบอกว่ามันดีขึ้นมากพอดิฉันทำธุรกิจเนี่ย ธุรกิจมันก็จะเริ่มดีขึ้นหลังจากที่ธุรกิจเราเมื่อก่อนนี้ตอนช่วงที่ยังไม่เจออาจารย์เนี่ยมันหาย ซึ่งเราเคยทำอยู่แล้วมันหายพอเราเริ่มทำมาสักระยะหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าธุรกิจเรามันเข้ามาตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ
หน้าหน้าหน้าตาสดใสเชียวนะคะคุณแม่ทีนี้อยากจะให้คุณแม่เนี่ยเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนหรือว่าทั้งจังหวัดอุบลแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะที่ได้มีโอกาสชมนะคะ รายการนี้นะคะว่าถ้าพวกเขาอยากจะทำศาสตร์คืนดวงบ้างเนี่ยเขาจะเขาจะทำได้ที่ไหนบ้างในประเทศไทยเนี่ยมีกี่ที่คะ คุณแม่ไม่ทราบใช่ไหมคะแต่หนูได้ยินคุณพี่คนหนึ่งเล่าให้ฟังว่ามีแค่สองที่นะคะนะคะแล้วแต่ละคนเนี่ยเห็นว่ามีใบใบเป็นเหมือนกระดาษ เอ สี่ อะค่ะประจำประจำตัวแต่ละของของแต่ละคนนะคะอันนี้คุณแม่เล่านิดคือใบอะไรคะหนูเห็นอ่านอ่านท่องท่องกันอยู่
อันนี้เป็นใบที่อาจารย์คือคือเรา พี่เองก็ไม่ทราบนะคะว่ามีอยู่กี่ที่แต่เรามาเจอกับอาจารย์เป้เนี่ยเรารู้รู้แต่ว่าอาจารย์เคยเปิด วิดีโอให้ดูแต่ไม่ได้จำว่าเป็นวัดไหนแต่พอดีอาจารย์พามาทำเนี่ย รู้สึกว่าเออโอเคเราถึงจุดจุดที่เราเราเจอคนนำทางเราที่ถูกต้องแล้วกระดาษที่เราเห็นน่ะนะคะ ไม่ได้ถือตัวอย่างมาให้ดูเป็นกระดาษไล่ดวงทางศาสตร์นะคะไม่ใช่ดูหมอนะคะเป็นการไล่ดวงทางศาสตร์คือเราจะเอาวันเดือนปีเกิดถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้ดิฉันก็อยากจะเอามาให้ดูอยู่ในกระดาษแผ่นนั้นน่ะนะคะ ก็เป็นเป็นดวงของเราว่า ดวงดวงเราจะทำบุญ เนี่ย ไล่ดวงไปแล้วจะทำบุญกี่ครั้งนะคะนี่เป็นลักษณะนี้นะคะ ลักษณะนี้คือใบดวงนะคะ ท่านจะบอกเราเลยว่าไล่ตัวเลขของเราเนี่ยนะคะไล่ตัวเลขของเราก็จะรู้ว่าเออดวงของเราเนี่ยเรามีกรรมเก่าเป็นยังไงบ้างท่านก็จะเล่าให้ฟังตามที่เล่าน่ะ เรียนก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอในการดูหมอดูอะไร
ในในตอนแรกคุณแม่ไม่เชื่อใช่ไหมคะแสดงว่าใบใบที่ดูดวงนี้คือจะคำนวณจากไหนคะคุณแม่วันเดือนปีเกิดของเราใช่ไหมคะ
จากวันเดือนปีเกิดของเราเอาเอาเลขมาไล่อาจารย์ก็จะไล่ให้เราดูว่าเราจะทำบุญยังไงก็จะออกมาว่าในการใส่บาตรเนี่ยเราอย่างอย่างของตัวอย่างของดิฉันนี่ดิฉันอายุหกสิบสามปีก็จะ มีการทำบุญคืนดวงนี้อยู่สี่ครั้งนะคะ อ่ามันจะมีคืนดวงกับให้กับ อุบัติเหตุเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการถูกหลอกลวงถูกโกงแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเจ็บไข้แบกหามมีเกี่ยวกับศัตรู ประมาณนี้นะคะ
ค่ะคุณแม่ขารบกวนนิดนึงถามนิดนึงนะคะดิฉันก็สงสัยนะคะว่ารายละเอียดของตรงตรงที่ว่าเนี่ยค่ะจะแต่ละคนจะเหมือนกันไหมคะหรือว่าแล้วแต่แล้วแต่ละคนอาจจะไม่แตกต่างกันไปตามตามวันเดือนปีเกิดคำนวณออกมาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าดวงเราไม่เหมือนกันวันเดือนปีเกิดเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มันก็จะไม่เหมือนกันในในในเรื่องของไล่ไล่ดวงนี้มันขึ้นอยู่กับดวงของใครของเรานะคะจะทำบุญมากบุญน้อยในการที่คืนดวงจะทำหลายครั้งหรือน้อยครั้งขึ้นอยู่กับดวงของตัวเอง ค่ะ
อยากจะให้คุณแม่เชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนที่มีโอกาสดูรายการนี้นะคะมาทำบุญคืนดวงนะคะศาสตร์คืนดวงเนี่ยที่วัดศรีประดู่จะมายากไหมคะอยู่อยู่ตำแหน่งตรงไหนคะรบกวนให้คุณแม่นะคะบอกตำแหน่งนิดนึงของวัดศรีประดู่นะคะว่าอยู่ในอำเภอเมืองหรือเปล่าตรงจุดไหนนะคะค่ะค่ะ
อ๋อ สำหรับจังหวัดเรานะคะญาติญาติโยมที่อยากจะทำบุญหรืออยากจะไล่ดวงก็เชิญมาที่ บ้านอาจารย์เป้นะคะบ้านอาจารย์เป้นี่จะอยู่ตรง ถนนที่จะไป ตลาดกกยางไปตลาดกกยางจะอยู่แถว ร้านขายเสื้อผ้าดวงแก้วอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงข้ามกับวัดเลียบค่ะ ตรงข้ามกับวัดเลียบก็ไปหาท่านในการไล่ดวงนั้นเราไม่ได้ใช้เงินเป็นหมื่นเป็นพันหรือว่า เป็นร้อยอะไรมากมายนะคะแล้วแต่ศรัทธาเงินที่ท่านได้ไปท่านก็จะ นำเงินนี้มาทำบุญแต่ละส่วนแต่ละส่วนท่านจะแบ่งท่านเล่าให้เราฟังหมดนะคะก็เชิญชวนพี่น้องที่สนใจเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความ ความศรัทธาความเชื่อถือของแต่ละบุคคลนะคะ จะพูดว่าเป็นเรื่องงมงายมันก็ไม่ใช่แล้วแต่คน ถ้าใครศรัทธาก็เชิญค่ะเราไม่ได้บังคับนะคะค่ะ
ขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆกับเรานะคะค่ะถ้ามีโอกาสดิฉันก็จะมาเที่ยวที่วัดนี้ให้เป็นประจำเลยนะคะจะมาร่วมทำบุญด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะคุณแม่ค่ะค่ะ